ซื้อที่ร้านที่แนะนำนี้ไม่มีงานงอกแน่นอน พี่ณเดฟันเฟือง เอ้ย <laughs> confirm ถูกแล้วจะเล่นทำไมเนี่ย ได้มาแล้วนะครับกับ Infinix S5 Pro ฟรี <laughs> ลักษณะตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูที่ด้านบนของกล่องนะครับ ก็จะมีแจ้งว่า ROM 64 กิก แรม 4 กิกนะครับ ตัวนี้จุดเด่นจะเป็นกล้องหน้าที่ pop-up นะครับ สไลด์เด้งขึ้นเด้งลง ตึ๊ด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  <laughs> ด้านข้างของตัวกล่องนะครับ ก็จะมีคำว่า S5 Pro เหมือนกันนะครับ ข้างบนมีโลโก้ Infinix ด้านล่างของตัวกล่องนะครับ ก็จะมีชื่อสีนะครับ สีของรุ่นนี้ที่วางจำหน่ายจะมีทั้งหมดอยู่ 3 สีนะครับ สีเขียว สีม่วง แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ หมายเลขรุ่นของตัวนี้ก็คือ X660B ส่วนสีที่พี่ณเดชได้มาก็คือ Forest Green หรือสีเขียวนั่นเองนะครับ ด้านหลังของตัวกล่องนะครับ ก็จะมีสเปคบอกว่า ROM 64 กิก แรม 4 กิก เชื่อมต่อ GPS Wi-Fi Bluetooth แบตเตอรี่ 4,000 นะครับ ตัวนี้ใช้เป็น Android 10 กล้องหน้า 32 ล้าน กล้องหลังนะครับ ก็จะมี 16 ล้าน 2 ล้าน แล้วก็ QVGA นะครับ เป็นกล้องแบบ 3 ตัว processor ตัวนี้นะครับจะเป็น Helio P35 Octa Core นะครับ 2.3 GHz Network ที่รองรับก็คือ 4G 3G 2G นะครับ ขนาดของหน้าจอ 6.53 นิ้วนะครับ รูปแบบเป็นแบบ Full HD Plus Full HD Plus เลยนะราคานี้ แล้วก็อัตราส่วนของหน้าจอก็คือ 1080 คูณ 2340 โอ้โห ก็คือหน้าจอแบบเต็มจอ แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ ก็มี G Sensor E Compass อะไรเนี่ย ก็ไปอ่านเอา มาดูตรงนี้นะครับ ก็จะมีบริษัทที่นำเข้านะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเบอร์โทรนะครับของ Infinix Service Center ตรงนี้สำคัญมาก ตรงหลังกล่องนี้เก็บไว้เลยนะ มีปัญหาเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับ โทรไปสอบถามหรือเวลาเครื่องเสีย เราก็โทรไปแจ้งเขาเพื่อให้เขาส่งรถมารับเครื่องไปซ่อมนะครับ เราไม่ต้องไปส่งซ่อมเอง มีรถมารับมาส่งเครื่อง ถือว่าโคตรสะดวกสบายเลย <laughs> ดีมากๆเลย โอเค ลักษณะกล่องก็เป็นแบบนี้ ถ้าเราพร้อมกันแล้ว มาแกะกล่องกันเลย แกะกล่องมาเลยนะครับ นี่คือตัวเครื่องนะครับ ก็โอ้โห สีเขียวจริงๆเลย ชอบอะ ปกติชอบสีเขียว <laughs> พอรีวิวเครื่องสีแดงบอกชอบสีแดง <laughs> นี่ อันนี้คือด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ มันก็มีสติกเกอร์แจ้งนะครับว่าถาดใส่ซิมเป็นแบบ 3 ช่อง ใส่ซิมได้ 2 ซิม แล้วก็ 1 เมมนะครับ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ตรงนี้เป็นปุ่มปิดเปิดเครื่อง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน นี่มาดูที่ด้านหน้านะครับ เครื่องใหม่นะครับ ก็จะยังไม่มีการแกะสติกเกอร์ใดๆนะครับ ก็จะมีแจ้งชื่อรุ่นนะครับ Infinix S5 Pro กล้องหน้า 32 ล้าน Pop Up หน้าจอ 6.53 ระบบ OS เป็น XOS 6.0 นะครับ บน Android 10 แล้วก็แบต 4,000 ชาร์จเร็ว 10 วัตต์ Super Charge <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องกันอีก เรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อนนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง เข็มจิ้มซิมจะอยู่ด้านหลังนะครับ รูปแบบเข็มจิ้มซิมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สี่เหลี่ยมเล็กๆ น่ารักดี ต้องเอาใส่ไว้ที่เดิมก่อนเดี๋ยวหาย <laughs> เปิดมานะครับ สิ่งที่เราจะเจอ Infinix X Club อันนี้รายละเอียดเงื่อนไขการประกันนะครับ นี่ตัวเคส มีฟิล์มกันรอยมาด้วย เป็นไงสุดยอดไหม ก็คือได้มีทั้งเคสใส่นะครับ แล้วก็ฟิล์มกันรอยนะครับ แต่ฟิล์มกันรอยเราต้องมาติดเองนะครับ มาดูที่เคสนะครับ ด้านในสัมผัสก็จะมีรอยแบบ texture นะครับ เป็นพื้นผิวสัมผัสนะ แล้วก็ข้างบนก็จะมีช่องเว้านะครับ ตัวเคส ค่อนข้างที่จะหนานะครับ แต่มันจะดูเหมือนมันจะไม่ค่อยแน่น เพราะว่าข้างบนในส่วนนี้มันไม่ติดกันไง มันก็เลยดูเอ๊ะหลวมๆหรือเปล่า เดี๋ยวมาทดสอบการใส่เคสกันดูอีกครั้งนะครับ อะแดปเตอร์จะเป็นแบบหัวกลมนะครับ ตัวนี้จ่ายไฟ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ หรือ 10 วัตต์ สายชาร์จจะเป็นหัวแบบไมโคร USB นะครับ ความยาวของสาย 1 เมตรครับ อ้าว แกะไม่ได้ <laughs> เก็บไม่เหมือนเดิมแล้ว <laughs> และที่สำคัญมีหูฟังแถมมาด้วยนะ ดูดิ หูฟังจะเป็นแบบ in-ear นะครับ นี่หูฟังแถมมา หูฟังจะมีโลโก้ Infinix ด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่ม ปิดเปิดเอาไว้เวลาเรารับสายนะครับ เราใช้งานอยู่เราก็กดตรงนี้ได้ โอเค แกะไม่เหมือนเดิม <laughs> เก็บไม่เหมือนเดิมแล้ว <laughs> มา ก่อนที่จะเปิดตัวเครื่องนะครับ เราลองมาใส่เคสดูก่อน นี่ ถ้าใส่เคสแล้ว <laughs> ถ้าใส่เคสก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ๋อ มันต้องเหลือไว้สำหรับเวลากล้องมันเด้งขึ้นเด้งลงนะครับ เวลาใส่มันก็ดูแน่นอยู่นะ เมื่อกี้ได้ยินไหมครับ เวลาใส่ปุ๊บแล้วมันจะเข้าล็อก อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันจะมีขอบเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ เวลาเราใส่ปุ๊บ มันก็จะเป็นเหมือนกิ๊บล็อกทำให้เคสอะ ตรงขอบอะมันจะแน่นมาก เห็นไหมเฮ้ย แน่นจริงๆนะ ตรงขอบมันจะแน่น ถ้าเรางัดมันก็ออกอะแต่มันก็แน่น ส่วนตัวขอบเคสนะครับ จะนูน นูนมาเพื่อป้องกันตัวเครื่องนะครับ สามารถวางได้ สามารถจะวางคว่ำกับพื้นได้นะครับ เดี๋ยวด้านหลังเราก็ต้องลอกออกนะครับ นี่เพื่อให้ดูความสวยของตัวเครื่องนะครับเนี่ยปิดไว้ก่อน โอ้โห ซื้อเลยสีเขียวสวยมาก สวยอะสีเขียวคือ Infinix Series นี้นะครับ S5 Pro นี่สีจะออกสดมากทุกสีเลย สีเขียวเนี่ย สีม่วงอย่างเงี้ย สีน้ำเงินอย่างเงี้ย ดูสิ อันนี้กล้องนะครับ กล้อง 3 ตัว จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มสแกนนิ้ว เรามาดูที่ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มปิดเปิดเครื่องนะครับ ด้านซ้ายก็มีช่องถาดใส่ซิมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูว่าเมื่อกี้เขาตั๋วหรือเปล่า <laughs> แน่นมาก ช่องใส่ถาดซิมจะเป็นแบบ3ช่อง นี่มาดูด้านล่างนะครับ จะมีช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด 3.5 ตรงนี้จะเป็นช่องไมค์นะครับ โอ้วางมุมนี้นี่ดีเลย เวลาที่เรามาเล่นเกม หรือว่าเรามา stream เกม หรือมา cast เกมเนี่ย ไมค์มันจะไม่โดนมือ นะครับ เวลาเราจับอย่างนี้ หรือแบบนี้จะไม่โดน โดยปกติรุ่นอื่นจะวางไว้อยู่จุดนี้ นะครับทำให้เวลาจับแล้วโดนไมค์เข้าเรื่องกันต่อ ช่องเสียบสายชาร์จ นะครับ แล้วก็ช่องลำโพงนะครับ มาดูที่ด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ข้างบนจะเป็นลำโพงสนทนานะครับ แต่เวลาเราดูหนังฟังเพลง จะไม่ได้ออกที่ลำโพงนี้นะครับ จะไปออกที่ลำโพงด้านล่างแทนนะครับ โอเค ต่อจากนี้มาเปิดเครื่องกันต่อ หน้าจอขนาด 6.53 นิ้วนะครับ ดูเต็มจอมากนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันเลยนะครับ โอเค เปิดเครื่องมานะครับ เลือกภาษาไทยก่อนเลย กดเริ่ม เลือกประเทศนะครับ หาประเทศไทยก่อนนะครับ วิธีหาก็คือหาทอทหารนะครับ ทอทหารนี่ไงประเทศไทย กดถัดไป เชื่อมต่อไหม กดข้ามนะครับ แนะนำนะครับอุ้ย ตัวนี้จะรองรับ Wi-Fi 2 คลื่นนะครับ ก็คือคลื่น 2.4 แล้วก็คลื่น 5.0 นะครับ สุดยอด คุ้มราคามากตัวนี้ 4,999 บาท เมื่อกี้บอกราคาเปิดตัวไปหรือยัง ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 4,999 บาทนะครับ ได้กล้องหน้า pop-up ด้วยนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่ารายละเอียดกันต่อนะครับ กดข้ามไปก่อน ปกติการตั้งค่าครั้งแรกนะครับ ให้กดข้ามไปทุกอย่างนะครับ อินเทอร์เน็ตอย่าเพิ่งต่อนะครับ การตั้งสแกนนิ้วอะไรก็อย่าเพิ่งติดตั้งนะครับ การทำแบบนี้มันจะทำให้การตั้งค่าที่ง่ายขึ้นและก็รวดเร็วขึ้นนะครับ Launcher XOS โอ้โห Wallpaper ก็เป็นสีเขียวนะครับ อยากทราบเหมือนกันนะว่า ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเครื่องสีม่วงหรือสีน้ำเงิน Wallpaper ก็จะเปลี่ยนตามสีหรือเปล่า จริงๆก็น่าจะเปลี่ยนตามสีนะครับ นี่ก่อนอื่นนะครับ เปิดตัวเครื่องมานะ เรามาเพิ่มแสงกันก่อน เราจะได้ดูกันชัดๆนะครับ เสร็จแล้วมาที่การตั้งค่า พื้นที่เก็บข้อมูล ตอนนี้นะครับ เครื่องมีแรม4 กิก สามารถใช้งานได้ 2.34 กิกนะครับ แล้วก็พื้นที่เก็บข้อมูลนะครับจาก 64 กิก ใช้งานได้ 54.22 กิกนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควร ก็จะมีหลายโหมดนะครับ โหมดเกมก็มีนะ การนำทางระบบนะครับ สามารถสลับปุ่มซ้ายขวาได้นะครับ เห็นไหมครับ ตั้งสลับปุ่มซ้ายขวาได้ ถ้าเราเลือกข้างบนนะครับ ก็จะเป็นการแบบว่าใช้แบบ Gesture ก็คือ ใช้นิ้วในการเลื่อนนะครับ ไม่ต้องใช้ปุ่ม ถ้าเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ ระบบก็จะให้เราทำตาม โอเค ถ้าใช้งานเสร็จแล้วก็นี่ไง โอ้โห คราวนี้แบบเห็นเต็มจอเลยเวลาใช้งานนะครับ แนะนำให้เราตั้งปุ่มแบบ gesture นะครับ ก็คือใช้นิ้วแบบเลื่อนเอานะครับ มันจะได้ภาพที่เต็มจอดูสิ เดี๋ยวขยายกล้องก่อน จึ๊บ เห็นไหม ได้ภาพที่เต็มจอนะครับ แล้วก็ ปุ่มสแกนนิ้วอยู่ตรงนี้ หลักๆ เดี๋ยวขอไปทดสอบในการเล่นก่อนนะครับ ที่สำคัญตอนนี้ขอดูกล้องหน้าก่อน อันนี้กล้องหลังนะครับ พอสลับมากล้องหน้า <laughs> เฮ้ย กล้องหลัง กล้องหน้า สังเกตไหม ดูตรงขอบด้านบนนะครับ เวลาเราเลื่อนมากล้องหน้า มันก็จะมี ลูกเล่นเอฟเฟกต์นะครับ ว่าเราใช้งานเพื่อให้เราสังเกตนะ วึบ เห็นไหม เดี๋ยวทดสอบนะว่าถ้าเครื่องตกมันเก็บไหม นี่ <laughs> มันมีเก็บด้วย มันมีเก็บด้วย ดูกล้องนะ สมมุติเครื่องตก จุ๊บ เฮ้ย ดีอ่ะ <laughs> มาดูกล้องหน้า เดี๋ยว โอเค เรามาดูรายละเอียดที่กล้องหน้ากันสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้ หน้ามันมาก อยู่กับบ้านนะครับ ไม่ได้ไปไหนเลย มาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูคร่าวๆกันก่อนนะครับ ก็คือจะมีโหมดวิดีโอสั้น โหมดวิดีโอ AI Camera นะครับ นี่โหมด Beauty มีให้ปรับระดับได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวอันนี้มา เดี๋ยวเรามาทดสอบกันอีกที มีรูปบุคคล มีภาพ AR นั่นแน่ๆๆน่ารักเชียว เอา <laughs> มีภาพ AR ด้วย แล้วก็ภาพถ่ายมุมกว้างนะ มุมกว้างก็จะเป็นแบบนี้ ขยับ แล้วก็ขยับอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็เดี๋ยว พี่กันเดย์ขอไปทดสอบในการใช้งานของเครื่อง Infinix S5 Pro ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดีไม่ดียังไง เดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังอีกทีนึงนะครับ ขอทดสอบการใช้งานก่อนนะครับ เพราะตอนนี้เพิ่งได้เครื่องมายังไม่ได้เล่นอะไรมากเลย รีบมาทำคลิปแกะกล่องให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ทดสอบอะไรพิมพ์มาบอกในช่องคอมเมนต์นะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนอยากซื้อสินค้ามือถือ Infinix S5 Pro นะครับ พี่ณเดใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ซื้อที่ร้านที่แนะนำนี้ไม่มีงานงอกแน่นอน พี่ณเดฟันเฟือง เอ้ย <laughs> confirm ถูกแล้วจะเล่นทำไมเนี่ย <laughs> โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย